ครับผม มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับ หมูหมูตัวกลมแฟนเพจครับผม มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องการรีมิกซ์ครับผม ประโยชน์ของการรีมิกซ์ มีหลายครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเป็นหยังเฮา เวลาอัพคลิปลงไปเนาะครับเนาะ ยอดวิวบ่ปังนะครับ ผมมีเทคนิคดีๆมาฝากครับมื้อนี้คือผมได้ทำการทดลองแล้ว ตามรูปภาพข้างบนครับ คือ เราสามารถรีมิกซ์คลิปที่ติดกระแสได้นะครับผม เรารีมิกซ์คลิปติดกระแส เพื่อสิให้คลิปเราปังนะครับ เราสามารถเฮ็ดได้แต่เราต้องมีเทคนิค คือการรีมิกซ์มันจะมีสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือ รีมิกซ์แบบคู่คู่พร้อมกันไปเลยนะครับรีมิกซ์แบบคู่ แบบที่สองคือ เฮาสามารถเอาคลิปต้นฉบับเฮาน่ะไปต่อท้ายคลิปได้ ตามตัวอย่างนะครับตามตัวอย่างที่ผมรีมิกซ์ไว้ มันสามารถเพิ่มยอดวิวได้ดีนะครับผม พ่อแม่พี่น้องบางคนอาจจะบ่ฮู้เนาะครับเนาะอาจจะส่วนใหญ่อาจจะรีมิกซ์แบบคู่ไปนะครับผม แต่เทคนิคนี้คือ ผมลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว เฮาสามารถเฮ็ดให้คลิปปังในการรีมิกซ์ได้อ่า เพราะว่าคลิปคลิปผมเองผมก็ลงทุกมื้อนะครับเนาะมื้อละคลิป มื้อละคลิปสองคลิปนะครับ มันก็บ่ปังนะครับผมก็เลยทำการทดลองเลย ลองรีมิกซ์แบบเอาคลิปต้นฉบับเฮาเนี่ยไปต่อท้ายคลิปที่เฮารีมิกซ์เบิ่งนะครับ ปรากฏว่าวิวปังครับผม ผมทดลองไปสามคลิป สามสี่คลิป สรุปว่าวิวออกมาดีครับหลักพันหลักหมื่น ผมก็ถือว่าประสบผลสำเร็จระดับหนึ่งนะครับเนาะ แต่ เฮาเนี่ยสามารถ เพิ่ม ชั่วโมงหกสิบนาที หกหมื่นนาทีนะครับบ่แม่นหกสิบนาที เฮาสามารถเพิ่มเวลา หกหมื่น นาทีได้ คลิปเดียวคลิปเดียวสามารถเพิ่มได้เลยนะครับแล้วก็ผู้ติดตามเฮาสามารถเพิ่มได้จากคลิปเดียวคือกันครับ ถ้าคลิปเฮาปังคลิปเฮาดัง จังใดก็มีคนเบิ่งครับผมจังใดก็มีคนติดตามเฮา เนาะครับเนาะ ฝากไว้สำหรับพ่อแม่พี่น้องมือใหม่เนาะครับเนาะที่ เวลาอัพคลิปลงไปแล้วก็ยังมี ปัญหาเรื่องยอดวิวอยู่นะครับ ลองรีมิกซ์มาครับผม ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ผมเฮ็ดมาแล้วครับ อันคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับเนาะก็กดถูกใจกดแชร์ให้นำหน่อยนะครับเด้อให้หมู่ฮู้นำว่า เฮาต้องรีมิกซ์แนวใด นะครับเนาะสวัสดีครับ